บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับโอนเงินช่วยเหลือ คืนค่าน้ำค่าไฟ กรณีใช้ไม่เกิน 315 บาท วันนี้ 18 พฤศจิกายน 2564 วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน เตรียมโอนเงินช่วยเหลือ ค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา ให้ผู้ถือบัตรวันนี้ ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ เงินคืนค่าไฟฟ้าใช้ไม่เกิน 315 บาท ถึงเดือนกันยายน 2565 กดเป็นเงินสดได้ เงินคืนค่าน้ำประปาใช้เกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ได้รับในวงเงิน 100 บาท และต้องชำระส่วนที่เกิน 100 บาทเอง สามารถกดเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย และผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับโอนเงินอีกครั้ง ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 ตามรายการดังต่อไปนี้นะคะ เพิ่มเงินเบี้ยความพิการจำนวน 200 บาท ถึงกันยายน 2565 จากจำนวน 800 บาท ต่อคนต่อเดือน รวมเป็นเงิน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น สามารถกดเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยได้ เพิ่มวงเงินให้อีก 300 บาท สำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ และผู้ป่วยติดเตียง สำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อ ระยะที่ 3 คณะรัฐมนตรีอนุมัติงบประมาณวงเงิน 54,506 ล้านบาท โดยมีกำหนดการจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรในเดือนพฤศจิกายน 2564 ครั้งแรก เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ 1. เพิ่มวงเงินค่าซื้อสินค้าเพิ่มเติมอีกจำนวน 300 บาท ต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 2 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 รวมเป็น 500 บาท และรวมเป็น 1,800 บาท ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2. เพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ช่วยเหลือวงเงินค่าซื้อสินค้า จำนวน 300 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะ 2 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2564 รวมเป็น 500 บาทต่อคนในเดือน และรวมเป็น 1,800 บาท ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมาย ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ